สวัสดีครับ คลิปนี้มาตามความฝันนะครับ พี่น้องเขาไปมึงนะครับ จะเป็นไปตามฝันหรือเปล่านะครับผม ตามฝันนะครับผม คนล่าฝันพี่น้อง ช่วงนี้มาตามฝัน สิเห็นบ่พี่น้องนะครับผม มาตามฝัน ฝันเห็นก็เลยมานะครับ ขออนุญาตเด้อผู้ข้า ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วกันนะครับผม มาตามฝัน ฝันเห็นก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับผม มาตามฝัน ฝันเห็นก็เลยมานะครับ ฝันเห็น ผมก็เลยมาเนี่ยนะครับผม มาตามฝันนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนแล้วพี่น้องครับผม ฝันเห็นก็เลยมาเนี่ยนะครับ ฝันเห็น เห็นแต่เลขเพิ่นเขียนไว้นี่แหละพี่น้อง อยู่ใน นี่แหละพี่น้อง 26 27 25 26 อันนี้คือเลขที่เพิ่นเขียนไว้ ที่เพิ่นได้นำ เรียกว่า ชุดวาง หันพระวางดอกไม้นี่นะครับผม นะครับ ย้ำนะครับ ผมมาตามฝันเนาะ ฝันเห็นกะมา มาหามึง หาเจอมีโชคมีลาภนะครับ หาดูก่อนนะครับ มาตามฝันนะครับ ขออนุญาตเด้อผู้ข้าครับ ขออนุญาตก็แล้วกันนะครับผม ฝันก็เลยมานะครับ ฝันเห็นนะครับผม หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นี่ก็สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ย้ำนะครับ ผมมาตามความฝันเนาะ ช่วงนี้ หาโชคหาลาภ ขออนุญาต พระอาจารย์ขออนุญาต สถานที่หม่องนี้กันแล้วกันเนาะ นี่นะครับผม ก็มาเห็นเนาะ มาเห็นนะครับผม ถ่ายในวัด ย้ำนะครับ ถ้าผมฝันเห็นนะครับ จุดใดหม่องใดผมก็สิมาหาเบิ่งเพื่อครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ แนวทางในการเสี่ยงโชคกันแล้วกันนะครับผม ผมก็มองหาแล้วนะครับผม ผมมองหาแล้วก็เห็นอยู่จุดเดียวนะครับผม อยู่จุดเดียว แต่ไม่ได้บอกว่าให้มาดูหวยนะครับ ผมฝันเห็นผมก็เลยมานะครับผม เผื่อมีโชค ก็เห็นนี่แหละครับผม ข้างหน้านี่แหละ 2627 แล้วก็วันที่ 26 27 ตุลาคม 2562 นะครับ นี่คือความฝัน ฝันแล้วก็มาหา พี่น้อง มาหา นี่นะครับ หากจะมีโชคมีลาภเนาะ นะครับผม ก็ด้วยวิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันเด้อผู้ข้า ย้ำนะครับ ผมมาตามความฝัน พี่น้องฝันแล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เผื่อมีโชคนะครับ เผื่อมีโชค ฝันก็คือฝันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อยู่ดีมีแฮง ขอให้โชคให้หมานกันแล้วกันเด้อผู้ข้า โชคให้หมานวันที่ 1 สิงหา 2567 นี่แหละครับผม โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ